กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะมาติดตามตัวเลขกับ แม่เลี้ยนเนาะครับเนาะแม่เลี้ยน คุณยายแหย่ไข่มดแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงมาครับท่านผู้ชมผมก็มาดักอยู่ตรงหน้านี่แหละครับมาลัดทางเพิ่นไปถ่าอยู่บ้านโดนเติบครับผมบ่เห็นจักเทื่อกะถ่าจนเพิ่นมาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ย่างมา ใกล้สิฮอดบ้านก็ได้มาเจอเพิ่นพอดีครับ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่เนาะครับเนาะก็มาถามความฝันเพิ่นว่า ฝันดีบ่สิเป็นเลขตัวเก่าหรือตัวใหม่สิมีผีมาบอกบ่เจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำในเด้อครับเด้อคุณแม่เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่แหละครับผมมาแต่แหย่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
โอ้ยไปถ่าอยู่บ้านตั้งดนเนาะคุณแม่เนาะกำลังมาเนาะ
โอ้ย มาบ่ทันหอดเฮือนดีดอกนี่มาเศร้าอยู่ในอันนั้น
<laughs>
กันแท้อยู่มันเมื่อย
ถ่าอยู่ห่มเนาะครับเนาะ
ไปบ่โดนดอกนี่ไปแย่นี่พ่อได้มาก่อย
ไปแหย่ไข่มดแดงใส่นอคุณแม่
นี่แย่ในทงหน้านี่ล่ะนี่พ่อได้มาก่อยกินนี่
โอ้พระเด็กก้อยอยู่เนาะใส่ให้
เออ
บ่าวแอมเลาะทงกับเอฟ
โอ้ยนี่นี่นี่
ซี เบิ่งนะ
นี่ได้ถ้วยหนึงอยู่ดอกคือนี่นั่นนั่น
โอ้เดี๋ยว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 ผมขยายให้เบิ่งก่อน โอ้ได้หลายเติบตัวนี้นะขอขอเศร้าเบิ่งหน่อยเด้อครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ไข่ยังน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
เออตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะมันบ่ทันอันนี้ปานใด
โอ้ยกำลังสมพอดีเด้นี่ ก้อยเนาะครับเนาะ
แย่บ่หลายนี่แย่กกหนึ่งนี่
ซิมเบิ่งหน่อยเด้อครับ <laughs> ซิมเบิ่งได้อยู่บ่คุณแม่
ได้
โอ้ยเอาเอาน้อยๆน้อยๆซิมเบิ่งก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บสมๆเนาะครับคุณแม่เนาะ
บ่ทันเดี๋ยวเอาน้ำล้างได้นี่
บ่ครับ
แย่เอาแต่อันนี้ซื่อๆนี่นะ
เนี่ยจะคั่งครับนี่คุณแม่ซ้ำนี่
โอ้ยนี่แย่ แย่สามหั่งล่ะมันบ่อันนี้
สามหั่ง
เออ
อู้คันถาม
แย่มานี่พ่อได้มากินนี่นะนี่นี่นั่น นี่
เปิ้ยคันถาเอาไปขายก็ได้หลายเติบได้เนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่ขายแล้วนี่สิเอาไปก่อยกินเดี๋ยวนี้กิน
กองละห้าสิบบาทนิดเดียวเท่านั้นคุณแม่อยู่นี่ก็ประมาณสองร้อยพุ่นเด้นี่ครับนี่
เหนียว
ครับร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยเนาะครับเนาะ
แม่พอได้ไปอัน้
โอ อีสานบ้านเฮาเนาะครับได้หลายเนาะคุณแม่เนาะ
ก่อย ได้พอได้กินกับพ่อไว้กินมื้อใหม่
อืม หากินเก่งเนาะคุณแม่เนาะ
บ่ขายบ่หยัง โอ้ยหากินแบงสิแหละ
โอ้ยครับครับ
ดีกว่าสิไปซื้อเพิ่นตัว
ครับใกล้ก็ซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะยุคโควิดนี่เนาะครับเนาะ
เออ เงินก็ อึดๆอยากๆพอได้
ครับผมครับผมให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็เข้าตัวเลขเลยนะคุณแม่เด้ออัน
เออ
ขออนุญาต สอบถามคุณแม่นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ ถามมาว่าคุณแม่ฝันหรือบ่นอฝันเลขหรือบ่นอฝันตัวใดนออยู่ตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะครับคุณแม่คุณแม่ฝันอยู่บ่ครับโทษได้หลายครับ
ฝันอยู่ฝันว่าจักว่าย่างไปทางใดดอกมันก็สีมืดๆแน่ไปทางทางนั่นบัดนี้ โง่มาทางพี่ผัดเป็นแสงเทียน ไปนำทางอูดหลูดหลูดแสงเทียนขาวๆเทียนหน่อยๆเนี่ยเพิ่นไต่ให้หุงก็เลยย่างไป
อืมอืม
ย่างไปก็ไปพ้อหมู่หนึ่งเพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันดอก พากันต้มอิหยังกินกันดอกเพิ่นเลยย่างไปถามเพิ่นเฮ็ดหยังกัน โอ้ยต้มอันนั้น เนื้องัวเนื้อควายเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นอันนี้ต้มอยู่เอาบ่ยายเพิ่นว่า
ครับ
มามาสิปาดไข่ถุงหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นบ่ได้บอกเลขแล้วสิปาดให้ถุงหนึ่งเอาบ่เพิ่นว่า
ครับ
อันนั้นโอ้ยนั่นน่ะเอาโต๊ะต้มนั่นให้เล่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเลยเอาใส่ถุงให้โต๊ะต้มนั่นถุงบักไงทอพี่
อืม ครับ
เอาเอาโต๊ะอันนี้ก็เอาเด้อยายเพิ่นว่านี่โต๊ะปาดนี่ก็เอาเพิ่นว่านี่
ครับ
ปาดให้เล่าไปโหลดถุงหนึ่งนั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลย เพิ่นปาดให้ก็เลยเอาก็บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นดอกเพิ่นเอาให้เอาให้ก็เอาโอ้ยพอดีแล้วว่า
อืม
สิเอาเมื่อเฮ็ดกินมื้อแลงนี่ว่าบ่มีแนวกินพอดีว่า
ครับ
ยายไปยังไดมายังไดล่ะคือมาอันนี้ นี่เพิ่นว่าแน่บ่ฮู้คือกันว่าที่แรกว่าย่างไปทางพุ่นมันมืดก็เลยย่างมาพี่
โอ้
ก็เลยเห็นแสงเทียนมันไต่หุ่งไปก็เลยย่างไปว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดอีหยังน้อว่า
ย่าง อืมๆ อืมย่างไปนำแสงเทียนบ่คุณแม่
ย่างไปน้ำแสงเทียนก็เห็นเพิ่นพากันนั่งกันแซวอยู่ก็ว่าคือแม่นผู้เก่าๆนั่นล่ะผู้ชายผู้เก่านั่นล่ะ
นั่ง โอ้ครับๆโอ้
อัน ผู้เก่านั่นล่ะผู้สีพันๆแน่นุ่งเสื้อกับนุ่งเสื้อตัวเก่าแต่ว่าเพิ่นหังบ่ให้เลขให้หยังนี่เพิ่นให้แต่แนวกิน
โอ้ให้แต่แนวกินมา
แม่น
ให้เนื้อบ่ครับ
เพิ่นให้เนื้อเพิ่นปาดเนื้อทั้งเถาหนึ่งน่ะเพิ่นว่าปาดใส่ถุงให้เล่าถุงหนึ่งเพิ่นว่า
โอ
บัด้นี้ โอ้ยนี่เอาตัวสุกให้ละน้ำเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอา เอาตัวต้มน่ะเพิ่นเท้าในหม้อเพิ่นต้มในปีบเด้
ครับโอ้ต้มใส่ในปี๊บ
ต้มใส่ในปีบปีบบักไงเต็มโพดดวงดวงอยู่เพิ่นก็ตักมาตักมาเพิ่นก็ใส่ถุงให้ถุงบักไงซ้ำพี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยได้มาเทิงตัวดิบตัวสุกมัน
ครับ
ปาดให้เล่าโลดถุงหนึ่งเถาหนึ่งนั่นแล้วว่าเถาผู้ชายแล้วก็ไปตักงัวงัวให้แล้วก็ให้มาถุงหนึ่งคือกัน
โอ้ครับครับครับ
ก็เลยถือมา ก็เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะก็เลยย่างมามาจังได้ไปจังไดเพิ่นว่า
อืม โอ้ฝันส่ำนี้เนาะครับเนาะ
เออพันแค่นี้ล่ะ
ก็สิเป็นเลขตัวเก่าว่าจักคุณแม่เนาะ
ก็ บ่ฮู้แล้วนะเพิ่นให้ตั้งแต่ของเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกกับผู้เก่านั่นล่ะพันเทื่อใดก็พันเห็นแต่ผู้เก่าพันมานี่ได้ ห้าหกปีกับผู้เก่าๆนี่ล่ะ
โอ้ที่ถูกมาผ่านๆมาหลายๆงวดก็ผู้เก่า
ผ่านมาได้หลายงวดกับผู้เก่านี่ล่ะให้ลางเทื่อเพิ่นก็ บอกโตเลขเพิ่นหังบ่เห็นโต
โอ้ครับครับครับ
ตัวนี้ล่ะเห็นคักแห้งนี่เพิ่นเห็นเพิ่น
อืมๆๆๆ
สองสามเทื่อล่ะนี่ฝันฝันเห็น เห็นผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงบ่มีเด้อมีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเนาะ
มีแต่ผู้ชายฝันเห็นน่ะ
ตัวเลขเป็นตัวใดก่อครับคุณแม่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่บัดห่าเพิ่น
ตัว
มาเบิ่งสุดท้ายหมู่นะครับผม
ตัวเลขตัวเก่านั่นกะแปดสามสอง กับแปดเจ็ด
โอ้
กับตัวหลับตาลงนั่นเห็นหกสาม
โอ้ครับๆเลขสามหางเนาะบ่หลายบ่หลายท่านผู้ชม
ก็แค่นั้นล่ะแต่ว่าฝันมือนี่ มือคืนนี่ฝันเห็นตั้งแต่อันนั้นเพิ่นให้ตั้งแต่ของกิน
อืมครับๆ
เพิ่นให้แต่เนื้อ
ครับ ให้แต่เนื้อนี่ก็ถือว่ามีโชคแล้วเดะคุณแม่
ให้ กับบ่ฮู้แล้วแนวกับผันจังสั่นเนาะจักสิว่าจังใด
โอ้ครับ ครับ
ก็
ฝันแนวนี้เนาะครับเนาะ
เออเว้าตามความผันให้ฟัง
โอ้ ครับ อันคุณแม่ได้เอาอาหารการกินไปเลี้ยงเพิ่นนี่ อาเหล้าไปเลี้ยงเพิ่นได้เลี้ยงหลายบ่คุณแม่
บ่บ่ให้เพิ่นกินก่อนนั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากแห้งว่าหันก็ให้เพิ่นแต่กวดน้อยนึง
อืม
กับอันนั้นนั่นล่ะกับเนื้อโตที่เขาขายนั่นเป็นถุงนั่นถุงละสี่สิบบาทนั่นล่ะ
ครับ
เป็นแบบคือหนังคือเนื้อคือหัวหมูมันนั่นล่ะเอา
อืม
ไปเลี้ยงเพิ่นแค่นั้นล่ะ
โอ้ เลี้ยงบ่หลายเนาะครับเนาะ
บ่ว่าเพิ่นอยากก็เลยให้เพิ่นกินเพิ่นผัดก็ให้แค่นั้นล่ะบ่อันนี้บ่ได้เลี้ยงอีหยังเพิ่นหลายดอก
ครับ เอฟ ซี เพราะว่าอันอย่าเลี้ยงเพิ่นหลายเด้อเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิอันนั้นนะ
บ่บ่บ่
ย้านเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็อยากอันบ่บอกบ่ไปล็อกเลขล็อกหยังไว้ให้นะคุณแม่
บ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นกินหลายดอกแต่ว่ามันก็คือทรงๆอยู่ได้ล่ะเห็นสองเทื่อล่ะเห็นแต่เพิ่นให้แต่สิ่งแต่ของเรื่อยๆมาอยู่
ครับครับ โอ้ ครับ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 
ก็มีผู้เดียวน่ะว่าเจ็ดแปดปีเก้าปีมาผู้เดียวนี่แหละจักแม่นผู้ใดก็บ่ฮู้
บ่รู้จักชื่อจักหยังเลย
บ่บ่
เออ อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือ
บ่ฮู้คือกัน
เป็น เป็นอิหยังล่ะรึครับท่านผู้ชมอาจสิเป็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนำให้โชคก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แต่อยู่กรุงเทพเพิ่นก็ว่าโอ้ยอยู่ในถ้ำเพิ่นก็ว่าคือกันนั่นน่ะ
อืม
ฝันว่าข้อยอยู่ในถ้ำมาหลายปีไดเพิ่นว่าเพิ่นเลยให้เลขอีหยังว่าหันมันออกเต็มๆเลยว่าหันนั่น
โอ้ครับครับครับ
โอ้ยเสียดายยังว่าก็บ่มีเวลาได้ซื้อแน่มีแต่
ทำงานเนาะ
ไปเฮ็ดงานทำมาหากิน
ครับครับก็บ่เป็นหยัง ก็งวดนี้ล่ะเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะสิจัดเนาะครับเนาะ
งวดนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สามสี่ใบแล้วนำหาว่าซั่น
เออ <laughs>
หาเพิ่นให้เนาะจักสิว่าจังไดแนว
ครับ ครับผม
แนวว่าผันคักก็เลือหล่นเนาะหาเพิ่นให้
แม่นอยู่ ครับ ครับ
ก็ว่าสาธุเด้อว่าให้ออกเด้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เด่นเนาะ
อืม ครับครับ ครับ
ให้ลูกให้เต้าได้กินได้อยากไปแน่
ครับโอ้ก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่เลี้ยนหลายๆเด้อครับคุณยายแหย่ไข่มดแดงครับบ่าวแอมเราทงก็มาติดตามให้เด้อครับเด้อบรรยากาศดีครับบักม่วงนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับท่านผู้ชมบักม่วงก้อยใส่กระป๋อมโอ้กล้องก็อยากสะเนือนแน่ครับมุดมันกัดบ่าวแอมเราทงมุดกัดบ่าวแอมเราทงครับก็ขอโทษขออภัยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้ออันเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิเขียนตัวเลขของคุณแม่เลี้ยน ให้แคปหน้าจอใส่กระดาษครับ
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีหยังก่อครับอีกคุณแม่
เพิ่นให้อันนั้นมาสงสัย ตัวหนึ่งว่าเพิ่นให้อันนั้นเพิ่นปาดเนื้อให้ถุงหนึ่งว่ามันสิมีแปดหนึ่งซะบ่แปดหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่บ่วะ หรือโอ้ยอย่าบอกไปหลายเถอะเนาะ
มันหลายมันหลายคุณแม่
เออเอาตัวนั้นละ
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่านี่แหละครับ
เออเพิ่นให้ อันนี้สิ่งให้ของแล้ว
ครับผมครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดไว้แคปหน้าจอครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งไข่มดแดงกับบักม่วงครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับขอบคุณที่แม่เลี้ยนได้หลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เออ จ้าสวัสดีจ้า
ใส่มดแดงครับคุณแม่อู้ไปก้อยเนาะครับเนาะ
นี่นี่แหละมดแดงเสียไปก่อยเดี๋ยวนี้แหละ
ที่คุณนะโอ้ยงามเนาะครับคุณแม่เนาะให้ออกสมๆจักหน่อยโอ้ยพอดีเลยครับ
นี่ เออ
สุดยอดครับผม
เพราะท่านได้ล่างดอก
ครับผมโอ้ขอบคุณได้หลายขอบคุณได้หลาย
ใส่คู่แล้วก็ จะค่อยสิไปล่างออก
ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงเสเบิ่งบักม่วง บักม่วงเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผมท่านผู้ชม อยู่ต่ำๆนึงครับท่านผู้ชมนี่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  นี่โอ้ ครับไผอยากสม ไผอยากสมเนาะครับเนาะหน้าบักม่วงครับนี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ต่ำๆนี่ครับนี่ พิษเอาเลยครับท่านผู้ชม นี่โอ้ ก้อยกระปอมนะครับเนาะก้อยกระปอมครับท่านผู้ชม มีแต่หน่วยมีแต่หน่วยกำลังกินสมครับท่านผู้ชม กำลังกินสมพอดีพุ่นนะ อีสานบ้านเฮากะโอ้อุดมสมบูรณ์เนาะครับคุณแม่เนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งตัวเลขของแม่เลี้ยนครับยายแหย่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ ครับผมท่านผู้ชม นี่เด้อครับเลขแม่เลี้ยนครับผม แปดสามสองแปดสามสองครับท่านผู้ชมแปดสามสอง เลขสองตัวน่ะแปดเจ็ดเด้อครับเด้อ แปดเจ็ดครับ เลขที่เพิ่นแนมเห็นรับตาลงน่ะเห็นตัวเลขเลยเป็นหกสามหกสามครับวงกลมแดงๆอยู่นี่ครับ หกสาม นอนรับตาลงไปเห็นเลขขึ้นมาเลยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ แปดสามสองแปดเจ็ดหกสาม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้า ให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ